สวัสดี ไอ จี ที วี นะคะ วันนี้มากับนี่ LES NUS by Color RICHE ค่ะ วันนี้นะคะจะมา swatch แล้วก็จะมาทาลงบนปากให้ทุกคนดูทุกสีเลยค่ะ เราจะมาเปิด texture ทุกคนดูนี่เป็นเนื้อลิปซาตินสุดหรูนะคะทุกคน และดูค่ะทุกคน packaging เป็น limited edition ที่เป็นลายเส้นระดับโลกเลยนะคะ วาดจากนักวาดชาวฝรั่งเศสทุกคน ช้าก็คืออด นอกจากนั้นเฉดสี ห้า สีนี้ที่เอามานะคะ เป็นโทนสีนูดทั้งหมด ก็คือสามารถใช้ทาได้ทุกวันเลย มาเริ่มกันที่สีแรกนะคะ หนึ่งสองเก้า ชื่อว่า I Lead นะคะ ชื่อนี่ นี่นะคะ สีน่ารักมาก อืม บอกทุกคนเลยว่าปกติเราต้องทาลิปมันก่อนทาลิปทุกครั้งดีมอะแต่ว่าอันนี้ไม่ต้องนะคะ เพราะว่าเขามี oil ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ฉะนั้นเนี่ย ปากเราจะไม่แห้งนะคะ ทาได้แบบ everyday look นะคะ เรามาต่อสีต่อไปกันดีกว่าค่ะ หนึ่งแปดหก นะคะ ชื่อว่า New Irresistible สีน่ารักนะ กลืนไปกับปากเลยนะคะ นี่ อันนี้ก็จะแบบว่าเป็นโทน drop ลงมานิดนึง ดูผู้ดี ดูแบบน่ารักกรุบกริบนะคะ เรามาต่อกันสีที่สามกันดีกว่าค่ะ หนึ่งแปดเจ็ด นะคะ New Expressive นี่ ชาดา ชาดา โอ้ สีมันก็จะแบบแดงกำๆหน่อยนะคะ แซ่บแบบแอบน่ารัก อืม นี่นะคะ คือลิปเขาทำไมมันแบบ สีไหนก็ทาแล้วก็ปังไปหมดค่ะทุกคนดู นี่นะคะ ก็จะดูแบบมีอะไรขึ้นมา ถึงเราจะแต่งหน้าน้อยนะคะ ดิมแต่งหน้าน้อยมากทุกคน นี่ แล้วก็ทาลิปนี้ไปปึ๊บ เป็นอันจบค่ะ เป็นอันจบ และสีต่อไปค่ะ นั่นก็คือ หนึ่งแปดแปด นะคะ ชื่อสีว่า New Chanel นะคะ texture ดีมากนะคะ เป็นเนื้อซาตินนะคะ แล้วก็แบบมี oil ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็น่ารักกรุบกริบ สีสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือสี หนึ่งแปดเก้า ค่ะ New Aventure นี่ เหมือนจะมีความออกส้มนิดนึงป่ะ ไม่แน่ใจ เออ จริงด้วย มันจะออกติดส้มๆนิดนึงนะ คนน่าจะชอบเยอะนะสีเนี้ย เออ ปุกปีก ปุกปีก นี่ให้ดูใกล้ๆ และจากที่ทามา ห้า สีนะคะ ดิมรู้สึกว่าดิมถูกใจกับ สอง สีเป็นพิเศษก็คือสี หนึ่งแปดหก กับ หนึ่งแปดเก้า ตึงตึงนะคะ ทุกคนไปลองดูว่าทุกคนนะชอบสีไหนเหมาะกับสีไหนนะคะ รับรองว่าสวยทั้ง ห้า สีเลยจริงๆที่ดิมลองมานะคะ แล้วก็ลิปนี้นะคะ limited ขายเฉพาะที่ Watsons กับ Shopee เท่านั้น ฉะนั้นทุกคนเนี่ยรีบไปซื้อกันนะคะ เดี๋ยวจะหมดก่อนนะคะ